ครับวันนี้ท่านสสดรสถิระเผือกประพันธ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตแปดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับได้มอบหมายให้กับผมนะครับทนายธีรวัฒน์ วีรวัฒน์นะครับผู้ช่วยดำเนินงานท่านสสดรสถิระนะครับ พาพี่น้องประชาชนนะครับมายื่นนะครับขอรับเงินสงเคราะห์ เกี่ยวกับการจัดงานศพนะครับของผู้สูงอายุตามประเพณีนะครับที่อำเภอ สัตหีบในวันนี้ครับ ครับก็หลักเกณฑ์ของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในส่วนนี้ก็คือเป็นผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุเกินหกสิบปีบริบูรณ์นะครับสองมีสัญชาติไทยนะครับแล้วก็มีหลักเกณฑ์อื่นๆที่ ตามกระทรวงประกาศไว้นะครับซึ่งในการเตรียมเอกสารนะครับก็จะมีสำเนาใบมรณบัตรนะครับสำเนาบัตรประชาชนผู้ตายนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านผู้ตายแล้วก็สำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในกรณีที่ถ้ามีนะครับแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของผู้ยื่นนะครับแล้วก็สำเนาบัตรข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่รับรองนะครับของผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็สำเนา บัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ ยื่นคำขอครับผม ซึ่ง ในกรณีที่พี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นผู้สูงอายุและเสียชีวิต อายุเกินหกสิบปีนะครับญาติพี่น้องที่เป็นผู้จัดงานศพนะครับก็สามารถมายื่นคำขอนะครับรับเงิน ในการจัดงานศพของผู้สูงอายุตามประเพณีได้นะครับซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายนะครับที่ประชาชนพึงจะได้รับนะครับ เพื่อสสนะครับมาติดต่อในการยื่นคำขอการ ขอค่าจัดงานศพตามประเพณีของผู้สูงอายุ ครับครับอ๋อผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรอง มีขอแล้วเรียบร้อยสมุดบัญชี
สมุดบัญชีผมยังไม่ได้ถ่ายมา
ยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวให้น้องลงไปถ่ายก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ เอาเอกสารเดี๋ยวผมตรวจเอกสาร ให้ น้องครับพี่รบกวนปิดพัดลมนิดนึง กรุณามีข้อมูลไหมครับ
ผมยังไม่ได้กรอกเลยครับเพราะว่าไปเอาใบ มาปุ๊บแล้วก็วิ่งไปให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นแล้วก็รีบมาเลย
อ๋อ แล้วแล้วแล้วอันนี้คือพี่จะเป็นผู้ขอเอง
บัญชีธนาคารกรุงไทยของพ่อไม่มีกรุงไทยครับมีกรุงเทพ
อ๋อ อ๋อครับอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่กรอกข้อมูลก่อนก็ได้ในระหว่างนี้นะ พี่มีปากกาไหมไม่มีดูนี่ก่อน อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่กรอกข้อมูลได้เลยครับ เพราะว่าสำหรับผู้ยื่นคำขอก็คือเราครับข้าพเจ้าเราชื่ออะไรยังไง ครับสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอสัตหีบนะครับก็สามารถมาติดต่อนะครับขอรับเงินค่าจัดงานศพตามประเพณีของผู้สูงอายุได้ที่ว่าการอำเภอสัตหีบชั้นสามนะครับที่ห้องการเงินและบัญชีนะครับโดยหลักเกณฑ์ในการขอก็คือว่า นับจากวันที่ออกใบมรณบัตรนะครับภายในหกเดือนมีสิทธิ์สามารถมายื่นขอได้นะครับโดยจะได้รับเงินค่าจัดทำงานศพตามประเพณีอยู่ที่ สามพัน บาทครับ
อ้าวก็ไม่บอกเอาเสือมานอน
นี่
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ครับครับ ภายในประมาณกี่เดือนนะครับ
อู้นานเลยค่ะ
นาน
เพราะว่าตอนนี้พมคิวเขายังตกค้างของปีหกสามอยู่เลยอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็น่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ ได้ ได้ครับ ขอบพระคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
อันนี้เริ่มเริ่มถามได้ตั้งแต่ตอนไหน
เริ่มถามได้
ทั้งเดือนเป็นเดือน
ปีหกสามยังไม่ได้เลย
ครับ แต่ก็ยื่นไปก่อนครับพี่